สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผม FPS หัวใจหนึ่งเล่น The Game The King of Fighter All Star ครับ วันนี้ผมก็จะมาเกี่ยวคอนเทนต์การขุดบี้หาบี้นะครับ การขุดบี้หาบี้ในปี 2021 เอ็ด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 มีโคทำไมวะ <laughs> ครับ โอเค นี่ก็ <coughs> เริ่มในตัวละครก่อนนะเริ่มมีตัวละครกันเลยไป ตัวละครนี้ก็จะมีอะไรไม่มากนะ <laughs> ไม่มากเลย เป็นกับการ คล้ายกับการบุกอเวจีนะบุกพลังอ่ะ แล้วก็ เกี่ยวกับการ ฆ่าฟาร์มสนิทนะฟาร์มสนิท นี่ไง <laughs> หัวเราะตามเขา เห็นไหมนี่นะ มันจะประมาณสูงสุด50นะ 1 2 3 4 5ต่อตัวนะ50รูบี้นะ ส่วนอันนี้ก็หมดเลยนะ เดี๋ยวผมจะไปจัดการสุ่มด้วยลูกัสนะ แต่จะสุ่มยังไงก็ว่าอีกทีนะ โอเค เดี๋ยวอาจจะไม่เห็นภาพ เอาเป็นใครดีนะแต่ผมยังไม่ให้อะไรเลยอ่ะ ผมยังไม่ให้ความรักเขาเลยอ่ะ เป็นนี่ในการตัวใหม่ เห็นไหม ชอบวายเหมือนกันใช่ไหม โอเค แล้วก็ให้ไปเลย อ๋อ เลเวล7แล้วนี่ ของฝัน เห็นไหม ประมาณนี้นะ เราจะได้บี้มานะ โอเค 10 อันใช่ไหม
All I wanna be is your peace.
ปั๊บ
So when life is unfair, all you need is me. Hope you notice every single day I do right by you, never
ก็ส่วนอีกอันหนึ่งก็เป็น โซใช่ไหม
guaranteed.
ใช่หาจากโซ
One thing that's you plus me. Best part is how you feel the same, and that I have no doubt this love won't fade.
เนี่ยโซเควส
I'm gonna be here for you
ขั้นแรกก็ปิดนี่ก่อนนะ ปิดก่อน โอเค แล้วก็เราไปมา normal นะ สำหรับ4นายทัศน์ไหนที่ยังไม่ขึ้นแม็กนะ หรือว่าที่ยัง เรายังไม่ไปใช้เขา โซพวกเนี้ย เช่นน้องนี้นะ เราก็ยังไม่ได้ไปใช้น้องเลยนะ น้องก็ยังไม่ได้สู้นะ ก็ลองสู้ได้ ปั๊บ
You know I will.
<laughs> น้องนก น้องนก เจออาสนา เห็นว่านางจะมา อ๋อ นี่เคลียร์มาแล้วใช่ไหมเห็นไหม 333 เห็นว่านางจะมาชุดนักเรียนใช่ไหม โอเค ผมก็จะไม่ไปยุ่งเขานะ ยอมแพ้ไปก่อน อ๋อ กวาดล้างได้จบไปแล้วอันหนึ่ง โอเค ก็ตามนี้นะผมเก็บไว้ ไปอย่างไวเลย แล้วก็มีอีกอันหนึ่งนะเดี๋ยวเผื่อจะลืม <laughs> จะลืมอีกก็อันเจียน ไอ้นี่มันเป็นรายสัปดาห์นะ รายสัปดาห์ ไหนเอ่ย นี่ไง สนามกองกลางผมยังไม่ไปไฟนะแต่ที่ว่าใต้เบี้ย คือสามารถมาเปิดสู้ข้างล่างได้นะ นี่เอาไปหลงอะไรตัว โอเคเปิดสู้ข้างล่างได้นะแต่ผมจะกวาดล้างให้ดูก่อนนะ โอเคกวาดล้างสักครั้งพอ โอเคก็ตกลง ก็มีอีกอันนึงอันไหนนะอันนี้ใช่ไหม กวาดล้าง เห็นไหมจะได้บี้ด้วยถ้ากวาดล้าง3ครั้งก็จะได้3อันใช่ไหม ตรงนี้นะ แต่ผมจะมาสู้อีกทีไงเพราะใช้กรอบสีทองนะผมกำลังปั้นๆอยู่อ่ะ ตอนนี้ยังไม่รีบอยู่ <laughs> ไม่รีบอยู่ เดี๋ยวก็อีกมาสู้อีกทีนะตามเงื่อนไขของเขาอ่ะนี่ก็ทำให้ดูนะ แล้วก็ มาสีเขียวนี่ใช่ไหม สีเขียวก็กวาดล้างหมดเลย ได้บี้ไหม ไหนไหมเนี่ยมีบี้ด้วยมีบี้ด้วย กวาดล้าง เห็นไหม30 30 30 3ครั้ง 3 3 9นะประมาณ90ก็เมื่อกี้อีก10ก็100นะก็เยอะเนาะเห็นไหมขึ้นมาทะยานฟ้าเลย ทะยานฟ้า โอเค อันนี้เราค่อยมาเล่นนะหลังกวางค่อยๆว่ากัน ส่วนนี้ก็ใกล้จะ 2,000 แล้วนะจะเอาไปซื้อ memory เนี่ยเก็บสัก3ชิ้นแล้วก็ไป ปลุก awake อ่ะ awake ของสมุดนะอันนี้เคยทำไปนะคลิปนี้โอเค ส่วนก็ ไปนะตรงไหนอีก fighter แล้วก็ไปที่ story ใช่ไหม story พวกนี้ใช่ไหม แล้วก็ไปเลือกที่นี่ได้นะ ซีรีส์เนี่ย กำซุนพวกนี้กำลังเข้ามานะ ส่วนฮะผมว่า Express ไหมผมยังไม่เล่นเลยเนี่ย ก็ดู Express ได้นะ เห็นไหม จะมีบี้อยู่นะ10 10 10 100อะไรพวกเนี้ย ก็ผมจะเก็บไว้ทำช่วงที่คอมโบใกล้จะมานะ แล้วก็ค่อยมาดองเนื้อเรื่องก็อัดทีเดียวเลย ก็เห็นว่าหลัง 14 กุมภานะ ที่คุยไว้ดูไว้อะ ที่ผมอ่านนะคอลัมน์อ่ะ 14 กุมภาหลังวาเลนไทน์ <laughs> ก็ว่างไปนะ ส่วนไออื่นก็ ไม่เท่าไหร่นะ แล้วก็ไปที่ อีเวนต์ประจำวันใช่ไหม นี่เห็นไหมเคลียร์ story เคลียร์ dungeon น่าจะได้มา100นะ อันนี้ก็เข้าใจนะ ผมมาทำให้ดู ไป story ก่อน ผมชอบไปอย่างเนี้ย story ปั๊บ ไม่ใช่ Express ฮะ เลือก hard เมื่อกี้ไป hard อยู่ ฮะ ก่อนหน้านี้ อ่ะนี่ก็ได้มา จบ
Perfect, but I promise I'll be worth it.
อ๋อ ต้องสู้ก่อนใช่ไหม ถึงจะกวาดล้างได้ โอเคแล้วเรากวาดล้างเลยนะ 1 2 3 3 ครั้ง โอเค เห็นไหมมันจะขึ้นเนี่ย ready เนี่ย ไหม ready เนี่ย ก็ พิจารณาอีก3 ครั้งใช่ไหม เอาอะไรดี นี่กว่า สีแดงเหรอ อ๋อ เก็บไว้เอาบี้นะเนี่ย สุดท้ายอ่ะ ยากอ่ะ ว่ายากอ่ะ
So when life is unfair, all you need is me.
มากวาดล้างเลย 1 2 3
Single day, I do right by
โอเค
never push you away. Nothing in life is guaranteed except for one thing.
โอเค ผมจะตัดไปตอนที่ได้บี้เลยนะ โอเค ผมขอทำแป๊บหนึ่ง ปั๊บ
This love won't fade. I'm gonna be here for you.
นะไปสุ่มไปเลย ไม่ต้องตัดแล้ว จะ6แล้ว
Even though we will have
ก็มาสุ่มฟรีก่อนใช่ไหม ปั๊บ
heart in such a different way. I do all I can to take away.
อ่า
Yes, I will. You know I will.
ไม่หรอก ไม่มีทาง ก็มาสุ่มการ์ดด้วย ดุ่ม <laughs> ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ มาแล้วก็เหลือนี่ละ 1 วัน นี่ใช่ไหม10 ครั้ง ครับใช้ไปเลย แล้วออกง่ายนะ แต่ออกซ้ำออกยากมันก็พูดกันมาอย่างนี้นะ เกลือชัวร์ไม่ได้หรอก แน่เห็นไหม สคิปไป <laughs> เกลือเข้าไป เนี่ยเหตุผลที่ผมไม่อยากจะสุ่มนะตู้นี้ จะเก็บไว้คอมมาโบดีกว่า เบี้ย มา ครับ แดงเลย อะไรติเมตสีชมพู สคิปไปเลย อ๋อไม่ทำให้ตายลูกกัน <laughs> ตายลูก ไม่อยากไปหาแล้วเว้ย ไม่เอา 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 แล้วก็ไปไหนอีก โอเค ครบแล้วนะ ครบแล้ว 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 โอเค เราก็รับทั้งหมดใช่ไหม ปั๊บปั๊บ 100 แล้วก็โฮมก่อน แล้วก็มี quest นี่ใช่ไหม อีกอันหนึ่ง ผลงานอ่ะ ผลงาน
So when life is unfair, all you need is me. Hope you notice
อันนี้สำคัญนะ สำคัญ ถ้าอัพ rank ได้ถึงจุด300นะ ถึง300อ่ะ มันจะได้มา300 บี้นะ ก็ถ้าเลื่อนขั้น battle นะ battle card นะ กี่ครั้ง150ผมเลย5ครั้งนะ ก็ได้30เหมือนกัน ก็โอเคนะ เห็นไหมก็เคลียร์ story นะ Express นะอะไรก็ว่านไปนะ บท1บท2 โอเคไหม อัพสลักหินนะ300ครั้งนะ พวกเนี้ย มันได้หมดนะ เนี่ย อัพสลักหินเป็นเลเวล10นะ อีกประมาณ10 10 10บวก10อ่ะ 10อ่ะ5ครั้งนะ แล้วก็2ครั้งนะผมได้มา2ก้อนแล้ว พวกนี้ แล้วก็สงครามแห่งการพิสูจน์ใช่ไหม ถึงขั้น20มันจะมีมานะ ผมก็ทำให้ดูปั๊บ ก็เอา AG พวกเนี้ยถึงขั้นเท่าไหร่ขั้นเท่าไหร่ใช่ไหม มันก็จะได้บี้มานะ โอเค เห็นไหมผมทำมาแล้วพวกเนี้ยบรรลุ ตัดเป็นบี้นะ fighter 3คนนะพวกเนี้ย โอเค มันเยอะนะถึงข้างล่างเลยอ่ะเห็นไหม สุดมากเลยอ่ะ เห็นไหม story เหมือนกัน โอเคอันนี้เข้าใจกันนะไม่มีอะไรมากนะ ก็ทำมาเรื่อยๆนะสับมือใหม่นะสับมือใหม่ก็มาได้กันได้โอเค แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็น battle ใช่ไหม สับ battle เดี๋ยวปั๊บ เห็นไหมเป็นขั้นแพลทินัม3นะ โอเค เราก็มารับนี้พอแล้วก็ไปดูบี้จะได้อะไร นี่ก็กอส3โอเคจ่าดูแล้วเข้ามาได้นะสายเกาะเหมือนเดิม แล้วก็เราไปดูที่นี่เลย เห็นไหมเพชรที่ได้อ่ะ1,000นะเห็นไหม สงครามมารีนาพวกเนี้ย แล้วก็ ทำ attack ด้วยนะทำ attack อยู่ไหนนะทำ attack หาไม่เจอ
Can't be perfect, but I promise I'll be worth it.
เนี่ยทำ attack ทำ attack ก็ไม่เล่นกันได้นะได้เพชรดีเหมือนกันนะได้บี้ดีเหมือนกัน เห็นไหมที่ผมได้พวกเนี้ยมันเป็นพันนะครับไม่จำกัดพวกเนี้ย โอเคตัวการ์ดพวกเนี้ยเห็นไหมเยอะนะ การ์ดมา30ไหม mission ตาม attack เนี่ย50โอเคมานัดมัดรวมเลยไหม เอารวมเลยไหมจะได้เท่าไหร่นะ มาวันเดือนไม่ต้องวันเดือนปีแล้วเก็บเลย สุ่มการ์ดสักหน่อย
Your peace, so when life is unfair, all you need is me.
ได้มา 1,300นะ โอเค การ์ดนี้มันยังเต็มอยู่ <laughs> ก็ว่ากัน ไม่ไปผ่านการ์ดเลย ส่วนถามว่าจะมาเล่นให้ดูไหมน่าจะไม่นะเพราะมันกินเวลาเยอะแล้ว 1,200แล้ว
For you always. Even though we will have some stormy
ครับส่วนนี้ก็มีแค่นี้นะอยากให้เตรียมบี้ไปนะเตรียมบี้ไว้สำหรับ คอมาบรูนะใกล้จะเข้ามานะ <laughs> ติดขัดจังว่าปีใหม่นี้ คอมาบรูที่กำลังจะเข้ามานะใกล้เข้ามาแล้ว ก็ถ้าตามที่เขาพูดไว้ก็14 กุมภาพันธ์นะวันวาเลนไทน์ <laughs> ก็ตอนนี้ก็ FPS จ้างเล่นก็จัดการไปก่อนนะครับตกหล่นตรงไหนก็แนะนำกันได้นะ เพราะบางทีผมก็หลงลืมไปก็ว่าไปนะ ครับส่วนนี้ก็ FPS อุช่างเล่นก็จากลาก่อนครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย